นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยการค้าชายแดนและการค้าผ่านแดนของไทยเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมูลค่า เก้าหมื่นหนึ่งร้อยเอ็ด ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน แบ่งเป็นการค้าชายแดนมูลค่า สี่หมื่นสี่ร้อยสิบหก ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สิบจุดห้าห้า และการค้าผ่านแดนมูลค่า สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ แปดสิบสามจุดแปดสี่ ทำให้ตัวเลขการส่งออก เจ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การค้าชายแดนและผ่านแดน มีมูลค่า ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปดแปด สำหรับปัจจัยที่ส่งผลให้การค้าชายแดนและผ่านแดนขยายตัว มาจากการเร่งเปิดจุดผ่านแดน โดยสามารถเปิดได้แล้ว สี่สิบสี่ ด่าน จากด่านทั้งหมดมี เก้าสิบเจ็ด ด่าน การจับมือกับภาคเอกชน แก้ปัญหาเชิงรุก เพื่อให้ระบบการขนส่งผลไม้ของไทยคล่องตัวขึ้น และแก้ปัญหาส่งออกผลไม้ไทย ทุเรียน ลำไย จากปัญหาโควิด การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้า และความต้องการสินค้าบางประเภทเพิ่มขึ้น เช่น สินค้า work from home และค่าเงินบาทเริ่มอ่อนค่าลง โดยเฉลี่ยร้อยละสิบ ช่วยให้สามารถแข่งขันในตลาดเพื่อนบ้าน หรือตลาดจีนได้ดีขึ้น ทั้งนี้ยังคงเป้าหมายการค้าชายแดนและผ่านแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายตัวร้อยละสามถึงหก สุภาพรสุขันทอง รายงาน